สำหรับคนที่เกิดวันที่ 20 ตุลาคมนะคะ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีความอดทนและทนต่อแรงกดดันได้เป็นอย่างดี เขาจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของแฟชั่น ดนตรีศิลปะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีรสนิยมที่ประณีตละเมียดละไมนะคะ เขาจะไม่ชอบอะไรที่เขาไม่ชอบคนที่ไม่ใส่ใจรายละเอียด เขาไม่ชอบคนที่หยาบกระด้างนั่นเอง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ละเอียดมากๆนะ และเป็นคนที่มีหัวใจที่แบ่งปัน เป็นคนที่เมตตานะคะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าเข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ออกแนว เขาเรียกว่า <laughs> ออกแนว introvert นะคะ แต่ว่าเขาก็มีความสร้างสรรค์น่ะแบบอยู่ในมุมของเขา แล้วเขาก็จะเติมพลังให้กับชีวิตตัวเองด้วยความเงียบนะคะ เขามองอะไรเขาจะมองให้เห็นความงามของสิ่งนั้น เป็นคนที่ปรัชญาในชีวิตเยอะ คือสมมติว่ามองอะไรเนี่ย ก็จะมองให้ลึกซึ้ง เข้าใจมองลึกซึ้งไหมสมมติว่ามองหมาแมวจรจัดอย่างเงี้ย เขาก็จะมองแบบอุ๊ยทำไมใส่ใจรายละเอียดอย่างเงี้ย เป็นคนที่ละเอียดอ่อนสุดยอดนะคะ เขาอาจจะดูขรึมๆเงียบๆนะคะ นั่นคือแปลว่าเขากำลังเติมพลังชีวิตเขาอยู่ ในส่วนของสีที่ให้พลังงานได้เป็นอย่างดีกับคนที่เกิดวันที่ 20 ตุลาคมก็คือสี Cosmic Sky ซึ่งสี Cosmic Sky เนี่ยนะคะจะทำให้เปล่งประกายในบุคลิกอันโดดเด่น เปล่งประกายแบบมีพลังความรักอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็จะช่วยลดความวิตกกังวลในจิตใจได้ด้วยและวันเกิดที่เข้ากันได้ดีและให้พลังงานชีวิตดีๆกับคนที่เกิดวันที่ 20 ตุลาคมก็คือได้แก่คนที่เกิดวันที่ 3 มีนาคม คนที่เกิดวันที่ 21 เมษายน และคนที่เกิดวันที่ 12 กรกฎาคมนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ